สวัสดีค่ะ พบกับรายการสนุกเรียน Active Learning นะคะ รายการที่จะชวนเด็กๆ ได้เรียนรู้สิ่งที่ตัวเองสนใจ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ เป็นภารกิจของน้องนีนที่ชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ และเราเนี่ยจะพาน้องนีนได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับช็อกโกแลต เอ๊ะช็อกโกแลตเนี่ยจะมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีนค่ะ ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมคะ อันนี้คือผลคาเคาค่ะ เอาไว้ทำนี่ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ หนูอยากเรียนรู้เกี่ยวกับผลตัวนี้นะคะ หนูได้ชิมเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าหนูได้ชิมอะไรบ้าง
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม ผมโอนะครับพรหมวิหารบำรุงถิ่นนะครับ ปัจจุบันเกี่ยวข้องอะไรกับช็อกโกแลตก็คือผมเป็นครูสอนคราฟต์ช็อกโกแลตครับ จะมีคำว่าคราฟต์ด้วยก็คือคราฟต์คือการทำด้วยมือครับ เป็นงานพูดง่ายช็อกโกแลตแบบ homemade นะครับ คือสอนตั้งแต่กระบวนการจากผลโกโก้อย่างเงี้ย ทำยังไงให้กลายเป็น พวกช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตแท่ง โดยก็สอนคนทั่วไปครับ ตั้งแต่เกษตรกรก็มีหรือแม้จนจนกระทั่งพวกคนที่ทำร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับก็สอนให้เขาสามารถผลิตช็อกโกแลตได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายจากผลโกโก้ไทยอย่างเงี้ยสามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้เลย โอเค มาเดี๋ยวครูจะผ่าให้ดูนะลูกแต่แนะนำว่าปกติวิธีการปอกของมันทำได้หลายแบบนะครับ มีตั้งแต่แบบว่าทุบใช้ไม้ทุบก็ได้ ใช้ค้อนยางทุบก็ได้ ใช้มีดก็ได้แต่มีดเนี่ยมันต้องระวังมากๆนะ เรามาดูว่าข้างในมันจะเป็นไง
ค่ะ
นี่ นี่อ่าเห็นไหมจ๊ะนี่เลย เห็นไหมนี่มีปุยขาวๆเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้
อย่างนี้ถือว่าสุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ลูกวันนี้ยังไงก็สุกเพราะว่านี่สุกแล้วพรุ่งนี้ก็เสาร์ยังไงก็ได้แน่นอน นะครับสุกแล้วแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เราได้ลองชิมดู <laughs> นี่จ้ะ เอ่อถอดเฟซชิลก่อนก็ได้เดี๋ยวชอบไม่งั้นจะชิมยากใช่ไหมเอาละ แต่มีเงื่อนไขให้อมเฉพาะ ปุยขาวๆนะลูกไอ้ที่เป็นเม็ดของมันอย่ากินไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้จะลองกินก็ได้แต่ว่าบอกเตือนล่วงหน้าว่ามันขมและมันเฝื่อนเอาลองกินอมไอ้ปุยขาวๆนี่ดูดปุยขาวๆนี่ก่อน มันเหมือนอะไร
มังคุดอะ
เหมือนมังคุดใช่ไหม นะครับแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงอีก
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆอ่า แล้วมาดูกันนะว่าข้างในมันประกอบด้วยอะไรนี่ลูกนะอันนี้อย่าผ่าลำพังนะลูกนะไม่งั้นเรานิ้วอาจจะโดนบาดได้นะเห็นไหมเราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยที่ไม่ให้เคี้ยวเมื่อกี้มันคืออะไรน้องนีนดูเห็นไหมข้างในเนี่ยมันสีม่วงๆใช่ไหมลูกไอ้ม่วงๆเนี่ยข้างในเนี่ยมีพวกเซลล์สืบพันธุ์ของมันอยู่ต้องเห็นสีขาวๆนี้ไหมรากอะมันจะออกมาด้านนี้แหละสมมติว่าเวลาเราเขาจะไปปลูกพอรากงอกมาปั๊บเขาไปใส่ในถุงดำ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
ประมาณสามเดือน มันถุงขนาดนี้ก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ
อืม อ๋อแล้วไอ้สีขาวๆตรงเนี้ยค่ะมันเกี่ยวกับขั้นตอนที่จะทำช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ
มันขั้นตอนไหมมันไม่ใช่ส่วนประกอบที่ทำให้มีรสชาติแต่ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้กระบวนการหมักเมล็ดตัวนี้ เมล็ดตัวนี้ข้างในนี้ต่างหากที่จะทำให้เกิดเป็นช็อกโกแลตที่เรารู้จัก
อ๋อ
โอเคตอนนี้เรามันจะมาดูว่าเห็นโปสเตอร์ของกระบวนการการผลิตจากผลโกโก้อย่างเงี้ยเดี๋ยวครูโอจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ
ค่ะ
นี่เลยปกติเขาก็จะมีเห็นไหมเราจะมีผลโกโก้อย่างเงี้ยซึ่งปกติ ต้นโกโก้ตั้งแต่ที่เราปลูกตอนแรกเนี่ยแล้วเจาะจนออกมาเป็นต้นที่ให้ผลผลิตเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ สองถึงสาม ปีขึ้นไป
อ๋อ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเอาปุ๋ยขาวๆเนี่ยนะครับ โดยการเอามือล้วงเข้าไปครับเห็นไหม เอาใช้นิ้วคว้านอย่างนี้
อ๋อค่ะ
นี่เลย เห็นไหมเราก็จะได้เม็ดขาวๆเนี่ยมาแล้วเม็ดขาวๆเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่เราจะไปใช้ในกระบวนการหมักเราจะเอาปุ๋ยขาวๆเนี่ยพอผ่ามาเราจะไปใส่ในลังไม้หรือกระทั่งลังโฟมก็ได้แต่ว่าขอให้มันมีความหนานะครับ แล้วก็
อ๋อ
ข้างล่างของกล่องไม้เนี่ยให้เจาะรูเอาไว้ เพราะ
แล้วทำไมถึงต้องเจาะรูอะคะ
เพราะว่าพอสักพักหนึ่งพอมันโดนกดมานานๆแล้วมันจะทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเริ่มมีน้ำออกมาจากถังแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะรูไว้ข้างล่างมันจะเริ่มเน่าได้เพราะมันมีน้ำขังพูดง่ายๆนะครับเราต้องมีการระบายก่อนโดยปกตินะครับเราจะทำการหมักเจ็ดวันนะครับ
โอเค หมักเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อเหรอคะ
ก็หมักเสร็จแล้วเราก็ไปตากลูกตากเพื่ออะไรเพื่อไล่ความชื้น ให้เหลือความชื้นคือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เราสามารถเอามาจัดเก็บได้เนี่ยได้นานมากหลายๆปีเลยเราสามารถเก็บไว้ในโกดังนี่คือการถนอมอาหารมันจะทำให้เกิดเป็นพวกเมล็ดแห้งอย่างนี้ครับเห็นไหมจากผลสดอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเราหมักเจ็ดวันตากเจ็ดวันมันจะกลายเป็นเมล็ดแห้งอย่างนี้เห็นไหมพอเราเอาไปคั่วนะครับ ไปกระเทาะเปลือกออกเห็นไหมนี่กระเทาะเปลือกออกนะครับ มันจะเกิดเป็นตัวนี้ครับเล็กๆนี้ก็คือเราเรียกมันว่าโกโก้นิบแล้วหลังจากนั้น เราก็จะไปใส่ในเครื่องโม่กระบวนการต่อมาก็คือจะออกมาเป็นช็อกโกแลตได้เลย
ครูโอคะตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลทำไมมันถึงกลายเป็นสีขาวอะคะ
อ๋ออย่างนี้นะลูกปกติแล้วในเมล็ดโกโก้เนี่ยครับประกอบด้วยสองส่วนสำคัญหลักๆนะครับคือในส่วนที่เป็นเนื้อของมันแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นไขมันของมันซึ่งพอเราเอาเมล็ดเนี้ยไปคั่วไปกระเทาะเปลือกเนี่ยโยนใส่ลงในเครื่องโม่เนี่ยครับ เครื่องก็จะทำหน้าที่บด บด บด ค่อยๆบด ทีนี้จังหวะที่มันเริ่มเกิดน้ำเหลวๆเนี่ยครับ โรงงานอุตสาหกรรมก็จะใช้เครื่องไฮดรอลิก เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องกด เอาแยกเอาน้ำมันออก พอแยกเราแยกเอาน้ำมันออกนะครับ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือมันก็จะกลายเป็นผงอย่างนี้ นะครับ คือจากเม็ดเข้มๆเนี้ยแยกได้เป็นน้ำมันอย่างนี้
อืม
สีขาวๆเนี่ย แล้วก็ออกมาเป็นผงอย่างนี้
ค่ะ
เห็นไหม สังเกตว่าสีมันจะตุ่นๆ
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่า natural process ก็คือเป็นผงโกโก้แบบธรรมชาติ ก็คือไม่ใช้สารเคมีอะไรไปจัดการมันเลย แค่ใช้เครื่องกดออกมาเอาเป็นไขมันอย่างนี้ แล้วก็เป็นผงโกโก้อย่างนี้ อยากชิมไหม รสชาติยังไง อ่า ได้ถอดเฟซชิลด์ชิมนะ อ๋อ ใส่เข้าปากหนูก็ได้ครับ เพราะหนูชิมคนเดียว ระวังนะ เป็นไงบ้าง เป็นไง โอ้ทำหน้า <laughs> สตันมาเลย เป็นไง
มันขมมากๆเลยค่ะ
ขมแล้วไงต่อ รสชาติเปรี้ยวไหม มีเปรี้ยวไหม เปรี้ยวๆด้วย นี่คือกระบวนการแบบธรรมชาติ
มันช็อกโกแลตจริงๆใช่ไหม
หลังจากที่เป็นผงอย่างเงี้ยครับ มีคนคิดครับ คือแวนฮูเทนนะครับ เป็นคนฮอลแลนด์ เป็นนักเคมีฮอลแลนด์นะครับ ในสมัยโบราณเนี่ย เขามีการเติมโพแทสเซียม ลงไปนะครับในกระบวนการ จนจากไอ้ที่หนูกินเมื่อกี้สีอย่างเงี้ย สีตุ่นๆเงี้ย สีมันสวยขึ้น หอมขึ้น รสชาติดีขึ้น อ่ะ เดี๋ยวน้องนีนลองเปรียบเทียบนะ กับเมื่อกี้ที่กินกับตัวเนี้ย เป็นผงโกโก้ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นเนี่ย ก็คือเนี่ยแหละทำให้รสชาติมันดีขึ้น ก็ยังขม <laughs> ก็ยังขม แต่ขมแตกต่างยังไง
มันมัน มันไม่เหมือนอันเมื่อกี้มันมันจะไม่ได้ขมเหมือนอันเมื่อกี้เลยอะอันนี้จะไม่ได้ขมมาก
แล้วกลิ่นก็หอมขึ้นใช่ไหมอ่า ความเปรี้ยวลดน้อยลงไหม
ลดน้อยลง
ลดน้อยลงใช่ เพราะโพแทสเซียมไปจัดการทำให้เกิดความสมดุลจากสีตุ่นๆเนี้ยสีสวยขึ้น หอมขึ้น กินง่ายขึ้น ทีเนี้ยจากตรงเนี้ยอุตสาหกรรมกระบวนการอุตสาหกรรมอ่ะ เขาก็จะเอาไอ้ผงตัวเนี้ยครับไปเติมน้ำตาล เติมนมผง มีการใส่สารคงรูปอะไรต่างๆ ทำให้มันกินง่ายเหมือนกับช็อกโกแลตที่เรารู้จัก ถ้าเทียบกันระหว่างอันแบบธรรมชาติตอนแรกที่กินกับแบบที่เป็นเป็น Dutch process ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Dutch process ครับอีกชื่อหนึ่งอันไหนอร่อยกว่ากัน อันสีตุ่นหรือสีเข้ม สีเข้มอร่อยกว่าใช่ไหมอืม
ตอนนี้เราจะทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่เราจะมาทำการคัดเมล็ดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
คัดเมล็ดแล้วค่อยเอามาคั่ว นี่เป็น เมล็ดโกโก้แห้งนะครับ นี่ให้ดู
ค่ะ
เห็นไหมหลังจากที่หมักไป
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ตากอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับมันจะได้เม็ดนี้ลองดมกลิ่นดู เป็นไงบ้างกลิ่นโอ้โหหน้าตา
อืมเยี่ยมเยี่ยมอืม
<laughs> กลิ่นแรงใช่ไหมกลิ่นมันจะเป็นหมักๆใช่ไหมครับมันจะเปรี้ยวเอาว่าให้ดมกลิ่นคร่าวๆแค่นี้ก่อนแต่สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะเอามาผลิตเป็นช็อกโกแลตเนี่ยพอเราได้เมล็ดมานะครับเราจะต้องทำการสุ่มตรวจนี่ครับ
กินมัน ใช่ค่ะอืม
ผมจะเริ่มเอาเมล็ดอย่างเงี้ยครับมาผ่าเหมือนกันให้ดูตอนแรกใช่ไหมครับมาดูว่าเนื้อข้างในเนี่ย เขาหมักดีหรือเปล่าอ่ามันมีวิธีเช็ค นี่ครับ ข้างในเห็นนะสังเกตครับตอนแรกที่เราดูในตอนเช้าเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสีม่วงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่มีรูพรุนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมีรูพรุนเกิดขึ้นนี่ถ้ามีรูพรุนเกิดขึ้นแสดงว่าคนที่เขาหมักตากส่งเมล็ดแห้งแล้วให้เราเนี่ยเขาหมักตากดีมันเลยเกิดแบบนี้ถ้าสมมติว่าเราผ่าออกมาปั๊บสุ่มตรวจออกมาแล้วปรากฏว่ายังสีม่วงอยู่เลยเม็ดยังตันอยู่ไอ้อย่างนั้นใช้ไม่ได้เราจะไม่มาทำเป็นช็อกโกแลตให้เสียเวลาเลยเพราะว่าถ้าแบบนั้นอ่ะมันจะมีรสเฝื่อน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ขมและเฝื่อน
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเม็ดไหนใช้ได้บ้าง
ต้องถามมันเฮ้ยเองใช้ได้ไหมไม่ใช่เราก็ต้องทำการคัดคัดดูนี่อย่างเมล็ดเล็กอย่างเงี้ยครับเล็กๆเงี้ยเราก็ไม่เอานะครับ
อืมอ๋อค่ะ
ไอ้เมล็ดรีบๆอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเนี่ยเล็กๆรีบๆอย่างเงี้ยเราต้องเลือกคัดทิ้งเราต้องมาไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
นะครับเดี๋ยวครูจะให้หนูชิม นะ นี่คือพูดง่ายๆมันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกมา น้องน้องนีลองชิมลูกเชิญนะเชิญ
อืม
เอ้ยต้องลองมาถึงนี่แล้วอ่ะเดี๋ยวครูชิมมาช่วยชิมเป็นเพื่อนชิมเป็นเพื่อน
ครูชิมก่อนค่ะครูครู
ลองชิมดูลองชิมดูมันจะเป็นรสยังไงบ้าง เคี้ยวเลย เฮ้ยทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะ เป็นไงบ้างเคี้ยวเคี้ยวอย่าป๊อตอย่าป๊อต
อืม
อืมอะไรสตันเลย
มันแปลกๆมากเลย
มันแปลกมากคล้ายๆอะไรไหมมีรสชาติคล้ายๆอะไร คล้ายถั่วไหม แต่มันมีอมเปรี้ยวหน่อย
ใช่ ขมมากค่ะ
ๆผมไม่ต้องสืบ <laughs> อืมนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาทำการคั่วกันเราคัดเมล็ดพวกนี้ก่อนมาช่วยกันคัด เอาเมล็ด โอเคดูด้วยสายตาแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
ทีนี้เราทำการคั่วแล้วเดี๋ยวครูขอชั่งมันนิดนึงนะว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ อ่ะสองร้อยกรัมเป๊ะคราวนี้มาถึงขั้นตอนการคั่วเมล็ดโกโก้นะครับ
โอเคค่ะ เออแล้วทำไมถึงต้องเอาไปคั่วคะ
เหตุผลของการคั่วมันมีอยู่ สองสาม อย่างลูกคือทำให้รสชาติมันดีขึ้น ส่วนอันที่สองก็คือว่ามันเป็นการไล่ความชื้นออกจาก ตรงนี้ครับเห็นไหม แล้วทำให้เรากระเทาะเปลือกออกได้ง่ายถ้าเป็นอย่างนี้เห็นไหมถ้าไม่คั่ว เห็นไหมนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราคั่วเสร็จเนี่ยมันจะกระเทาะเปลือกได้ง่ายกว่านี้นะครับตอนนี้ครูโอจะตั้งทำการตั้งไฟไว้เหมือนอุ่นเตาไว้ก่อนปกติเราจะคั่วประมาณตั้งแต่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ร้อยถึงร้อยสี่สิบองศาเซลเซียส
ค่ะ
ในการคั่วเป็นเวลาสักประมาณยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาที
ค่ะ
เนี่ยครูโอจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ยิงเอาวัดวัดเอา อันนี้เห็นไหมนี่ตอนนี้ร้อยร้อยองศาแล้วร้อยกว่าองศา
โอเค
เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วเริ่มจับเวลาเลยเนาะเราจับเวลายี่สิบห้านาทีเนาะเบื้องต้น แล้วน้องนีก็ทำการตรงนี้ค่ะ คั่วไปเงี้ยจริงๆจะเป็นเครื่องเตาอบป๊อปคอร์นก็คั่วได้เตาอบเบเกอรี่ก็คั่วได้แต่ว่าครูโอวันนี้ใช้แบบวิธีแบบ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเลยมีกระทะอันนึงก็คั่วได้
งั้นหนูไปทำที่บ้านเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้สิลูกเนี่ยก็วันนี้กลับไปไปโม้บอกแม่ได้เลยว่าหนูทำช็อกโกแลตได้แล้วส่งภาพมาให้ครูดูด้วยนะว่าที่บ้านเริ่มทำแล้ว อ่าน้องน้องนินคั่วไปเรื่อยๆเลยจ้ะอย่าค้างมันนานนะเดี๋ยวมันจะไหม้
โอเคค่ะ
แล้วเอาให้ทั่วด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันสักพักมันจะเริ่มมีกลิ่น
หนูเริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ
อืม
กลิ่นเหมือนถั่ว
ถั่วเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างผ่านไปห้านาทีจากยี่สิบห้านาที เริ่มเมื่อยเลยใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวหนูหยุดก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องต่อเนื่องแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเมื่อยเดี๋ยวครูรับไม้ต่อไปก็ได้เราต้องคอยกวนมันตลอดเพราะว่าถ้าเราหยุดมันเนี่ยมันจะไหม้ได้นะครับ
อืม เดี๋ยวหนูขอขวดหน่อย
เอาเลยลูกเอาเลยอ่าโอเค
โอเคค่ะ
อ่าอ่าเริ่มแกะให้ชิมด้วยนะตอนนี้ร้อนมากนะตอนนี้ ประมาณเกือบร้อยองศาแล้วเห็นไหมสังเกต มันเปราะมันกระเทาะออกเปลือกออกง่ายใช่ไหมลูก
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหม เมื่อเปรียบเทียบกับทีแรกเม็ดที่ยังไม่ไม่กระเทาะ เห็นไหมไม่ได้
ค่ะ
ในขณะที่เม็ดที่เริ่มสุก เห็นไหม
อืมมันกระเทาะออกง่ายกว่า
มันจะเห็นไหมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงกระเทาะเปลือกออกได้ง่ายเพราะมันโดนไล่ความชื้นออกไปเห็นไหมชิมดูลูกชิมดู ชิมด้วย ขมใช่ไหมล่ะ เปรี้ยวด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อืมมันมีเหตุผลของมัน ตอนนี้มันเป็นการเร่งรสชาติการเขาเรียกพัฒนารสชาติภายในเมล็ดที่เปรี้ยวเนี่ยไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอเราใส่น้ำตาลน่ะ รสชาติจะดีขึ้นแต่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ตัวเนี้ยเราเรียกตรงนี้นะครับว่าโกโก้นิป ซึ่งตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะไปใส่ในเครื่องโม่จนกลายเป็นช็อกโกแลต เอาละเทใส่ในถาดเนาะ
ค่ะ
พอครบยี่สิบห้านาทีแล้ว เราจะเทใส่ถาดแล้วก็เรามีตัวช่วยตัวหนึ่งครับ คือเราจะมีพัดลมนี่พัดลมมา มานี่เลย เราจะพูดง่ายหยุดอุณหภูมิไม่ให้มันยังสุกต่อเนื่องเกินไปให้มันแบบลดอุณหภูมิลงสักห้านาทีก็ได้แล้วแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราค่อยมาแกะกัน
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เราคั่วเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อกี้เราพัดลมเป่าช่วยแบบว่าให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับทีนี้เราก็จะมาแกะหรือกระเทาะเปลือกเราจะแกะมือลูกนี่เลยครับก็ไม่ยากอะไร
ค่ะ ค่ะ
นี่เห็นไหม
ค่ะ
เราก็จะเปลือกเอาเอาเอาเปลือกไว้อันนี้ อันนี้แล้วเม็ดไว้อันนี้นะช่วยกันแกะ นี่เลยอ่าเห็นไหมเรามาช่วยช่วยกันสองร้อยกรัมของเราเราดูซิว่าสองร้อยกรัมเดี๋ยวพอคั่วเสร็จแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่
ทำไมครูถึงชอบช็อกโกแลตอะคะ
อ๋อจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วครูเนี่ยไม่เคยคิดว่าเลยนะว่าตัวเองจะมาทำช็อกโกแลตนะแต่เมื่อก่อนตอนครูอยู่เชียงใหม่ครับครูมีร้านอาหารแล้วก็ลูกค้าของครูเนี่ยเป็นฝรั่งทั้งหมดเลย
อืม
พอครูเปิดไปได้ห้าปีเนาะลูกค้าเริ่มมีลูกค้าประจำปีที่ห้าเนี่ยลูกค้าประจำของครูเขาชื่อจอห์นเป็นคนแคนาดาเขาถามครูว่ามิสเตอร์โอประเทศคุณไม่มีช็อกโกแลตดีๆกินเหรอ
ค่ะ
ครูโอก็งงว่าเขาถามแบบนั้นทำไมไม่มีช็อกโกแลตดีๆกินมันควรจะเป็นยังไงช็อกโกแลตดีๆเนี่ย ครูก็บอกเฮ้ยตรงข้ามเยื้องๆกับร้านครูเนี่ยไม่ไกลจากร้านครูเนี่ย มันก็มีห้างอยู่นะในห้างนั้นน่ะ ก็มีช็อกโกแลตตั้งเยอะน่ะมีมีของดีกินอยู่ จอห์นก็เลยถามว่า คุณแน่ใจเหรอว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่ดีเฮ้ยถามอย่างนั้นปั๊บเริ่มไม่แน่ใจว่ายังไงก็เลยลองไปที่ห้างนั้นดูเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูพลิกฉลากดูปรากฏว่าครูตกใจมากตรงที่ว่าผงโกโก้ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมากสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือคือนมผงน้ำตาลน้ำมันปาล์มครูนึกในใจทันทีโอ้นี่เรากินของแย่ๆมาตลอดชีวิตหรอครูก็เริ่มศึกษาครูก็สั่งเนี่ยผลโกโก้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปหมักเองที่เชียงใหม่ แล้วปรากฏว่าผลเป็นที่พอใจก็ทำทำมาเรื่อยๆลูกค้าก็เริ่ม ได้กินแบบว่าเฮ้ยช็อกโกแลตจาก ผลโกโก้ไทยอ่ะแต่ครูที่สนใจถามว่าทำไมถึงชอบเนี่ย มันน่ามาจะมาจากการที่เราเห็นคนอื่นกินช็อกโกแลตแล้วเขามีความสุขอ่ะ เราก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วย ยิ่งพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยอยากเข้านี้เข้าสู่ปีที่ห้าแล้ว ครูมีความสุขมากตรงที่อะไรรู้ไหมตรงที่ได้เป็นครูนี่แหละคือครูก็สอนคนมาหลายๆประเภทเนาะเขาก็มีความสุขในการที่เขากลับไปได้ทำสวนของเขาเองปลูกโกโก้เองและแปรรูปออกมาเป็นช็อกโกแลตที่มีคุณภาพเองมันดีต่อสุขภาพนั่นคือถามว่า ทำไมถึงชอบช็อกโกแลตชอบตรงนี้แหละชอบที่มันไปทำประโยชน์ให้กับหลายๆคน
สวัสดีค่ะครูนก
สวัสดีค่ะ
ครูนกสอนวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันสอนวิทยาศาสตร์ระดับชั้นไหนล่ะคะครูนก
ตอนนี้สอนวิทยาศาสตร์อยู่โรงเรียนพญาไทค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษคณะครุศาสตร์จุฬา คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
วันนี้ค่ะครูนกซอฟดูภารกิจแล้วเนี่ยนึกถึงครูนกเลยค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หลังจากที่ครูนกได้ดูภารกิจแล้วครูนกมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกเลยที่คิดก็คือ อ้าว ทำไมให้แต่เด็กเรียน ทำไมไม่ให้ครูเรียนด้วย อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อันที่สองก็คือแบบพอดูปุ๊บ
<laughs>
เฮ้ย ต้นโกโก้หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ มัน มันเป็นต้นเตี้ยๆ แล้วแบบเอามือไปเด็ดได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ แล้วก็มันหรือมันเป็นต้นที่แบบคล้ายๆต้นปาล์มอ่ะเออ
อ่าหรือเหมือนต้นมะละกอหรือเปล่าที่สูง
ใช่ใช่ใช่คือถึงขนาดแบบต้องไป search ดูว่าต้น ต้นโกโก้เป็นยังไง เพราะว่าเวลาเราเข้าไป search ใช่ไหมคะ ไปค้นคว้ามันก็จะแบบ
ๆค่ะ
เห็นผลสวยๆ แล้วก็วางแบบแต่งบ้านเก๋ๆอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่าวางแล้ว
แต่ไม่เคยเห็นต้นจริง
ค่ะ จริงๆระหว่างซอฟดูซอฟก็สงสัยนะคะคุณครูคะแบบว่าเอ๊ะประเทศไทยเรามีต้นโกโก้ด้วยเหรอเราเข้าใจมาตลอดว่าช็อกโกแลตเป็นอะไรที่ต้องนำเข้าประเทศไทยไม่มีนี่ซอฟก็เพิ่งทราบจากภารกิจนี่แหละว่าอ๋อประเทศไทยมีต้นโกโก้
เออ ใช่ ค่ะ เออใช่ใช่
ในภารกิจนะคะเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเราแบ่งเป็นสองตอนซึ่งตอนนี้เราดูกันไปในตอนแรกอยากปรึกษานะคะและขอคำแนะนำจากครูนกนะคะว่าในตอนแรกที่เราเห็นนี้เนี่ยมีส่วนประกอบไหนของการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์บ้างเหรอคะ
อือฮึ ค่ะ มีหลายเรื่องนะคะที่แบบมันไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาวิทยาศาสตร์ในหลักสูตรนะคะที่แบบว่าคุณครูหรือผู้ปกครองนำไปใช้สอนเสริมได้เช่นเรื่องการแยกสารนะคะ
อืม
การแยกสารในนั้นจะมีการแบบคั่วแล้วก็กระเทาะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสาร
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงการละลายการหลอมเหลวซึ่งก็จะตรงกับเนื้อหาใหม่ตามหลักสูตรคือป หก
อืม
นะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
อืม
ก็จะตรง
มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วเหรอคะปหก
ใช่ใช่ใช่ป หกเรียนแบบนี้แล้วค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนี่ยังไงเหรอคะครูนก
คือแบบเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยเช่นคุณภาพของรสช็อกโกแลตที่มันพอเราคั่วให้ความร้อนแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เออในในในคลิปอะค่ะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคือเป็นผลโกโก้ใช่ไหมคะแล้วพอเขาหั่นหั่นออกมาก็จะเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยก็ก็จะอยู่ในชั้นป
โอ้ ค่ะ
สี่ ก็มีในชั้นป สอง ก็มีพวกการเจริญเติบโตของพืชหรือของสัตว์แบบเนี้ย
ค่ะ
คุณครูก็สามารถที่จะแบบโยงเข้าไปในหลักสูตรได้เพราะว่ามันจะให้เราเรียนรากลำต้นใบดอกจะจบแค่นี้ใช่ไหมคะแต่หลังจากดอกเนี่ยมันจะเกิดเมล็ดแล้วเมล็ดมันจะวนไปเป็นต้นอย่างเงี้ยถ้าเราสอนเด็กเขาก็จะเห็นวัฏจักรของพืชครบวงจรเลยค่ะตอนที่สอนในห้องเรียนเนี่ยใช้การแยกสารเป็นเรื่องการทำน้ำตาลน้ำตาลปี๊บซึ่งจะเป็นจากต้นตาลใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาดูเห็นเรื่องนี้บอกเฮ้ยความจริงเราใช้เรื่องช็อกโกแลตก็ดีนะมันมันใกล้ตัวเด็กเราก็คิดว่าเด็กทุกคนอ่ะเคยเคยได้
ชอบกินช็อกโกแลต <laughs>
ใช่ใช่คือไม่ว่าจะเป็นบริบทในกรุงเทพในต่างจังหวัดอ่ะเด็กต้องเคยมีประสบการณ์ทานช็อกโกแลต
อืม
เออก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่ที่เราอยากจะเอาไปสอนนะพอเด็กได้ทำทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ค่อยจะมาสรุปรวมว่า นักเรียนเห็นกรรมวิธีการแยกสารใดบ้างในการทำช็อกโกแลต นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงของสารใดบ้างในการทำช็อกโกแลต
อืม
แล้วก็ค่อยมาสรุปรวมกันในภาคความรู้ ก็คิดว่าเออมันน่าจะแบบทำให้เด็กแบบว้าวอ่ะใช่
อ๋อ เพลิดเพลิน ดึงดูดความสนใจถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากมีกิจกรรมร่วมกันกับลูกๆ แต่ว่าแน่นอนว่าที่บ้านไม่มีต้นโกโก้ค่ะวันนี้คุณครูมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะสร้างกิจกรรมอะไรเรียนรู้ร่วมกับลูกของเราได้บ้างคะ
อือฮึ ในในกิจกรรมของน้องนีนนะคะที่ที่เห็นคำถามหลายคำถามเลย แล้วก็สามารถที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยออกแบบการเรียนรู้ง่ายๆนะไม่ต้องแบบว่าเอาลูกว่าซิจดบันทึกโอ้ถ้าทำแบบนี้เด็กก็จะบอกว่าโอ้ที่โรงเรียนก็จดบันทึกเยอะมากแล้วเนาะก็อาจจะใช้แบบว่าถ้าน้องนีนถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้เมล็ดอันนี้ดีหรือไม่ดีที่เขาถามครูโอคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแบบว่าเออคำถามเนี้ยถ้าลูกอยากรู้เนี่ยลูกคุณครูเคยสอนหรือว่าเราเราเคยมีความรู้เดิมอะไรไหมที่ที่เคยจะตรวจสอบว่าเมล็ดดีหรือไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็ง่ายๆเด็กอาจจะพูดบอกว่าเออมีการใช้น้ำนะคะแล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชอย่างเงี้ยค่ะ
อานี่เลยครูนกเตรียมตัวอย่างมา
แล้วก็เทลงไปนะคะอันนี้เราใช้ข้าวเปลือกเนาะที่บ้านอาจจะใช้ถั่วเขียว
อ๋อ อันนี้คือน้ำประปาทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
โอ้โฮเตรียมการง่ายมากนะคะไม่ต้องเตรียมสารผงสารละลายอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ และและถ้าเมล็ดไหนที่มันลอยก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นเมล็ดไม่สมบูรณ์ลีบแบนใช่ไหมมีความหนาแน่นน้อยลือยแต่เมล็ดที่จมคือเมล็ดที่สมบูรณ์แต่ว่าโกโก้ไม่รู้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ อ ม อา นั่นสิคะ เรากำลังสงสัยเลยว่า
นะ
เพราะครูโอ๋นะคะ มีบอกว่าเมล็ดโกโก้ที่ดีเนี่ยจะต้องมีรูพรุนๆซึ่งการพรุนๆเนี่ยมันอาจจะลอย
ใช่ใช่ใช่
ตามหลักแล้ว ถ้าพรุนมันควรจะลอยหรือมันควรจะจมคะครูนกคะ
ถ้าระยะแรกมันจะลอยแต่ถ้าน้ำมันเข้าไปแทนที่คิดว่าจม
อ๋อ
คิดว่าจมนะคะ
แสดงว่าการลอยการจมเนี่ย ณ วันนี้สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ทำการทดลองกับลูก
ใช่ใช่
กับข้าวเปลือกได้แบบนี้แต่กับเมล็ดอื่นๆอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วถ้า ใช่ ใช่ ถ้าได้เมล็ดโกโก้มาแล้วก็ลองมาทดลองนี้เราจะได้จะได้สรุปว่าการทดสอบว่าเมล็ดที่ดีมันไม่ได้มีวิธีการเดียว
อา
ใช่ไหมลูกก็จะได้แบบว่ามีความมี
ค่ะ
concept ใหม่ในชีวิต
อ๋อ เอาไปอวดเพื่อนๆได้แบบเธอรู้ไหมเนี่ยถั่วเขียวนะมันจะจมมันจะลอยนะถ้าเป็นข้าวจะเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเป็นถั่วเหลืองจะเป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะมีหลายปัจจัย
ใช่
อ๋อ
อันอย่างเงี้ยเด็กก็ก็จะสนุกเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เรียนรู้จากการบอกหรือที่เด็กน้องนีนถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเจาะรูอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วครูโอก็บอกว่ามันจะทำให้แฉะแล้วมันจะเน่าคือถ้าเด็กถามแบบนี้คุณแม่ทำเลยก็ลองเอาเมล็ดอะไรก็ได้นะคะถั่วแดงถั่วแล้วก็ปลูกลงในถ้วยที่เจาะรูกับไม่เจาะรูแล้วก็รดน้ำเอ่อก็ทิ้งเอาไว้แต่ว่ารดน้ำทุกวัน
ค่ะ อ๋อทำเทียบ อ๋อ ค่ะ
วันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็จะเห็นเองว่าเออน้ำปริมาณน้ำมันท่วมขึ้นมาเรื่อยๆจากคำถามของลูกเนี่ยค่ะเราเราสามารถที่จะแบบให้เขาทดลองเพื่อหาคำตอบมันไม่ได้เป็นภาระที่มากมายแล้วก็แต่ทำให้
ค่ะ
ลูกเราอะเรียนรู้อย่างมีความหมายแล้วก็แบบมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะ empirical data
อามีหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือไม่ได้รับรู้ข้อมูลมาทางเดียวเพราะคุณแม่บอกให้เชื่อ
อืม ใช่
แต่ว่าฉันได้ทดลองได้พิสูจน์ด้วยตัวเองจริงๆ
ใช่
มันจะเป็นการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ด้วย
ใช่ใช่ ใช่และเนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ ภารกิจของน้องนีนยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะ กับการนำผลโกโก้กลายเป็นช็อกโกแลตค่ะ วันนี้เนี่ยได้พูดคุยในเรื่องของการนำไปเป็นหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆ มากมาย แต่ว่ายังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับซอฟและครูนกได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย